สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานการณ์โลกพลิกผัน หรือ Disruption เป็นการทำลายล้างสิ่งเดิมๆ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่เราต้องรีบคิดใหม่ทำใหม่ เพื่อชาวเทศบาลเมืองพัทลุงทั้ง 45 ชุมชน รวมถึงคนทั่วๆ ไปด้วยนะครับ ผมอดีตเป็นครูโรงเรียนวัดบ้านนา บ้านท่ามีหรำ สตรีพัทลุงและโรงเรียนพัทลุง ชีวิตส่วนตัวในโลกดิสรัปนะครับ ก็อยู่อย่างที่เห็นนะครับ อยู่กับโลกข่าวสารและข้อมูลดิจิตัล ประเด็นวันนี้นะครับ ทำไมนายกเมืองต้องเป็นอาจารย์ภัสกร ช่วยวงศ์หรือครูปอง และทำไมต้องนโยบายสร้างรายได้ด้วยสหกรณ์ออนไลน์แบบ MLM นะครับ ลองมาดูข้อมูลที่ทันสมัยทันยุคโลกพลิกผันหรือ Disruption นะครับ เป็นข้อมูลของผู้นำระดับโลกนะครับ ระดับโลกนะครับ ซึ่งมีสมาชิก 3,000 กว่าคน ล้วนแต่เป็นผู้นำสุดยอดของโลกทุกสาขาอาชีพ ถ้าเป็นคนรวยก็คือบิล เกตส์ เจ้าของ Microsoft อีลอน มัสก์ เจ้าของดาวเทียมโคจรรอบโลก Starlink หรือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเทสลา แล้วก็เจ้าของแพลตฟอร์มดังๆ ต่างๆ ครับ เจ้าของ YouTube เจ้าของ Google เจ้าของ Facebook อะไรประมาณนี้นะครับ ในกรอบความคิดของสภาเศรษฐกิจโลก 3,000 กว่าคน บอกว่าเศรษฐกิจยุคนี้จะต้องขับเคลื่อนด้วยดิจิตอล กรีน เศรษฐกิจแบบสมัครเป็นสมาชิก ต้องลงทุนด้วยทรัพยากรมนุษย์ ลงทุนในตัวเอง ใช้เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจชีวภาพ นี่คือกรอบความคิดของผู้นำโลก 3,000 กว่าคน และสิ่งที่รบเร้ามารบกวนการค้าในประเทศไทยยุคนี้ก็คือ สินค้าจีนกำลังทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับ ทำให้มีผลกระทบต่อการค้าปลีกของยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนะครับ รวมถึงโรงงานด้วย ปิดโรงงาน คนงานก็ตกงานนะครับ เพราะว่าสินค้าจีนนั้น สินค้าราคาถูก ทำให้โรงงานต่างๆ ผลิตสินค้าออกมาได้สู้ไม่ได้นะครับ พวกยักษ์ใหญ่ค้าปลีกก็กระทบกระเทือน ทำไมจึงเป็นเช่นนี้อย่างรุนแรง ก็เพราะว่าด้วยสถานการณ์การเมืองระดับโลก อเมริกาเนี่ยเสียดุลการค้าให้กับจีนเนี่ยมากเหลือเกิน มาตรการที่อเมริกาทำกับจีนก็คือ ขึ้นภาษีนำเข้าของจีนเนี่ยเกือบเท่าตัว ดังนั้นจีนจึงเปลี่ยนทิศทางส่งสินค้าเข้าสู่ประเทศไทย จึงทำให้กระทบกระเทือนกันทั้งโรงงานผู้ผลิต แล้วก็ค้าปลีกยักษ์ใหญ่ 5-6 ตระกูลนะครับ ห้ายักษ์ใหญ่ค้าปลีกนะครับ ก็ขยายสาขาออกต่างจังหวัดทั่วไทยมากกว่า 100,000 สาขา ดังนั้นสิ่งที่จะกระทบตามมาก็คือโชห่วยมากกว่า 420,000 ร้านเนี่ย ก็จะถึงกับอวสานภายในปี 2570 และหนังสือดีๆ ที่สนับสนุนการเมืองแบบใหม่ ก็คือหนังสือคิดใหม่เพื่ออนาคตหรือ Reimagine ที่เขียนโดย 12 กูรูโลก และก็สองคนในนั้นก็คือนักอนาคตวิทยาโลกก็คืออัลวิน ทอฟเลอร์กับจอห์น เนสบิต หนังสือเล่มนี้ใจความสำคัญบอกว่าเศรษฐกิจโลกจะถูกครอบงำโดยบริษัทเครือข่ายข้ามชาติ แต่เครือข่ายอันแท้จริงนั้นก็คือเครือข่ายปัจเจกชน เล่มที่ 2 เมื่ออนาคตไล่ล่าคุณ เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในศตวรรษที่ 21 ใจความสำคัญบอกว่า อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในศตวรรษที่ 21 คือ อาณาจักรแห่งความคิดและความคิดอยู่ในสมองมนุษย์ เครือข่ายที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดคือ เครือข่ายสมองมนุษย์ ดังนั้น ผู้ครอบครองเครือข่ายมนุษย์เอาไว้ได้เนี่ย คือผู้ที่มีโอกาสร่ำรวยที่สุด เล่มที่ 3 เขียนโดยทอม พิวเตอร์ หนังสือคิดใหม่หรือ Reimagine บอกว่า เส้นทางอาชีพ เส้นทางรวย และมูลค่าธุรกิจยุคใหม่ เป็นจินตนาการทางเศรษฐกิจที่ไม่สามารถจับต้องได้ และมองไม่เห็นเหมือนวัตถุนะครับ นี่คือหนังสือดังๆ ที่มีผลกับที่ผู้นำโลกเขาอ่านกันนะครับ เป็นการบ่งชี้ถึงความเปลี่ยนแปลงของศตวรรษที่ 21 ที่เราทุกคนต้องคิดใหม่ทำใหม่และปฏิบัติใหม่ ทุกๆด้านทางด้านการเมืองสังคมและเศรษฐกิจนะครับ ลองมาดูนะครับ เครือข่ายปัจเจกชน ที่หนังสือคิดใหม่เพื่ออนาคตได้กล่าวไว้ว่าคือเครือข่ายที่จะยิ่งใหญ่ในศตวรรษที่ 21 นะครับ ผมขอสมมุตินะครับ ถ้าคุณชวนคนคุณลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการกับเทศบาลเมืองพัทลุง เสร็จแล้วคุณก็ชวนคนมาลงทะเบียนกับคุณ เพื่อเป็นผู้ประกอบการเหมือนคุณ 4 คนนะครับ คือนายก นายข นายค และนายง และสมมุติว่าทั้ง 4 คนนี้นะครับ ไปชวนคนมาได้ 200 คนรวมกัน 200 คน แต่ละคนก็ใช้สินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้อยู่ทุกวันทุกคนในครัวเรือนเนี่ยคนละ 2,000 บาทต่อเดือน ดังนั้น ยอดการสั่งซื้อหรือยอดธุรกิจเดือนนี้ก็คือ 400,000 บาท ปันผลที่จะได้กับคุณก็คือ 48,000 บาทนะครับ นี่ให้เข้าใจแบบง่ายๆ สั้นๆกะทัดรัด และต่อจากนั้นนะครับ นายก นายข นายค และนายงอที่คุณชวนมาเนี่ยเขาก็อยากจะมีรายได้เหมือนคุณเช่นเดียวกัน เขาก็ไปชวนคนกันมาชวนกันมาชวนกันมา ทั้งนายกและนายขนายคนายงอเนี่ยผมสมมุติว่า ชวนคนมาได้คนละ 200 คน แต่ละคนก็ซื้อสินค้าใช้เข้าครัวเรือนเนี่ยคนละ 2,000 บาทต่อเดือน ก็รวมยอดธุรกิจของแต่ละคนก็คือ 400,000 เพราะฉะนั้นโบนัสเขาก็จะได้ 48,000 บาททั้ง 4 คนคนละ 48,000 บาท เป็นตัวเลขที่ผมยกตัวอย่างเหมือนกันนะครับ ทั้ง 4 คนเพื่อให้เราได้เข้าใจได้ง่าย ในเมื่อสถานการณ์การสร้างเครือข่ายเป็นแบบนี้นะครับคุณเองเนี่ยโบนัส 12% นายกนายขนายคนายงอก็ 12% ดังนั้นคุณจะไม่มีส่วนต่างจากนายกนายขนายคนายงอ เทศบาลโดยระบบสหกรณ์แบบออนไลน์เนี่ยก็คิดให้คุณ 4% คูณกับยอดขายของนายกนายขนายคนายงอ เพื่อเป็นโบนัสสำหรับคุณในสิ้นเดือนในเดือนนั้นนะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นค่าลิขสิทธิ์ 4% ก็คุณจะได้ 4 ก้อนก้อนละ 16,000 บาทก็รวมเป็นเงิน 60,000 นะครับ 4,000 บาท นี่คือรายได้สำหรับคุณ และคุณอาจจะได้รายได้เล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำส่วนตัวส่วนตัว อาจจะ 2% บ้าง 4 บ้าง 6 บ้าง 8 บ้าง 12% บ้างนะครับ อาจจะตรงนี้จะไม่แน่นอนไม่มั่นคง เพราะรายได้แบบค้าขาย รายได้แบบแม่ค้า แต่ 4% นั้นจะมีความมั่นคง และสมมุตินะครับว่า คุณไปสร้างสายงานลึกลงไป สร้างเครือข่ายสายลึกลงไป ก็คือไปช่วยนาย ก นาย ข นาย ค นาย ง เนี่ย ไปช่วยชวนคุณให้เขา สมมติว่าในกลุ่มของนาย ก ข ค นาย ง เนี่ย เขาก็ชวนได้เหมือนกับคุณ ก็คือเขาชวนได้คนละ 200 คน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  แต่ละคนก็มียอดการสั่งซื้อ 2,000 บาท เพราะฉะนั้นนาย 1 นาย 2 นาย 3 นาย 4 ที่นาย ก นาย ข นาย ค นาย ง ชวนมาเนี่ย เขาก็มียอดคนละ 400,000 ในเมื่อเป็นเช่นนี้ คุณก็จะได้นะครับ รายได้เนี่ย 1% อีกก้อนหนึ่ง ก็คือ 1% เนี่ยไปคูณยอดขาย 400,000 ของนาย 1 นาย 2 นาย 3 นาย 4 สี่ก้อนนี้ก้อนละ 4,000 ก็คือ 16,000 เพราะฉะนั้นเมื่อการเจริญเติบโตของธุรกิจของคุณเป็นอย่างนี้ ในเดือนนี้เนี่ยคุณจะได้รายได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือก้อนที่ 1 เนี่ยโบนัส 2 ถึง 12% อันนี้ไม่แน่นอน ผมไม่ขอคิดนะครับ แต่ที่แน่ๆ คือก้อนที่ 2 4% ก้อนที่ 3 คือ 1% นั้น รวมแล้วคุณจะมีรายได้เดือนนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 80,000 บาทนะครับ 80,000 บาทต่อเดือนนั้น ไม่ใช่ว่าอาจจะเดือนเดียว ปีเดียว ปี 2 ปีนะครับ คุณอาจจะทำไปจนตายก็ได้ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะงานอะไรล่ะ ที่คุณทำจนเกือบตาย แล้วได้ 80,000 บาทต่อเดือนเนี่ยไม่มีนะครับ มีก็น้อยนะครับ แต่สำหรับการสร้างธุรกิจเครือข่ายสหกรณ์แบบออนไลน์กับเทศบาลเมืองพัทลุง ถ้าผมได้เป็นนายกเทศมนตรีนะครับ คุณจะได้แน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว แล้วแต่การทุ่มเทของคุณ คุณจะทุ่มเทมันสักเท่าไหร่นะครับ และรายได้แบบนี้นะครับ รายได้แบบนี้เนี่ยเป็นรายได้ที่ใช้ระบบทำงานเหมือนกับคนรวย เพราะคนรวยนั้นเขาใช้ระบบทำงานนะครับ และแนวคิดของคนรวยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาจะเอารายจ่ายถาวรของคนจนน่ะไปเป็นรายได้ถาวรของตนเองนะครับ นั่นคือแนวคิดของคนรวยจะเป็นเช่นนี้ หมายความว่าเมื่อระบบเสร็จแล้ว นะครับ คุณก็ไม่ต้องทำงานแล้ว เพราะระบบมันทำเงินนะครับ ก็เหมือนกับการสร้างเครือข่ายประปานะครับ คุณสร้างท่อประปาเสร็จแล้วนะ แล้วน้ำประปามันก็ไหลมาเองเมื่อคุณเปิดก๊อกน้ำ คุณจะเอาน้ำสักกี่ลิตร กี่ถังเท่าไหร่ก็ได้ นี่คือการทำงานแบบคนรวย แต่คนจนก็สามารถทำได้ แค่มาลงทะเบียนทำธุรกิจกับสหกรณ์ออนไลน์ของเทศบาลเมืองพัทลุง ถ้าผมอาจารย์ภัสกร ช่วยวงศ์เป็นนายกเทศมนตรีในวันที่ 7 พฤษภา 2568 ครับ เป็นชีวิตใหม่นะครับของทุกคนในเทศบาลนะครับ เด็กเล็กๆ ป.1 ป.2 เด็กชั้นมัธยมที่ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นก็ทำได้ คนแก่ที่อยู่บ้าน ซึ่งทำงานอะไรไม่ได้แล้วก็สามารถทำได้ แม้แต่ไปเรียนโรงเรียนผู้ใหญ่ผู้สูงวัยนะครับ ก็สามารถที่จะบรรจุลงไปสอนผู้สูงวัยได้นะครับ ด้วยการเรียนแบบกับคนที่เป็นจริงๆ เรียนกับคนที่ทำเป็นจริงๆ ไม่ใช่เรียนทฤษฎี เรียนไปก็ทำไป คนที่มาสอนก็ต้องทำเป็น แล้วจึงจะไปสอนได้ เด็กนักเรียน เด็กวัยรุ่นก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือทางออกของทุกๆคนในยุคโลกพลิกผัน หรือโลกทำลายล้างและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สำหรับทุกๆคนในเขตเทศบาล 35,000 กว่าคนครับ สวัสดีครับ